No, no, no.
อันนั้นตีนไก่ของข่อย พ่อใหญ่
No, no, no. Mm.
มีตีนเดียว มากินข้าวกับพ่อใหญ่โรเจอร์เด้อจ้าพี่น้อง
Oh my God.
มื้อนี้ตำไทยกับไก่ย่าง
Mom, yours is the best.
กับหมูปิ้งไก่ปิ้งหมูปิ้ง
Yours the best. Yours the best.
ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง
Mm. Little flower. Mm.
ดอกแคดอกแค
Eggplant. Mm.
กินกับบักเขือ เออ ผักกินส่ำนี้ล่ะพ่อใหญ่มื้อนี้ มื้อนี้คือสิบ่หยิบผักอันนั้นผักชะอม เพราะว่าบ่ได้รูดใบให้เพิ่น คือสิย้านหนาม
Mm.
เพิ่นว่าดอกแคคือดอกไม้กินแซ่บเพิ่นว่าจ้ะ กินไปพ่อใหญ่
Mm. Mm. Sublida, sublida. Oh, am I? Delicious. You make the best. Papaya salad is the best.
ไทยพะพายาสลัด
Mm-hmm. All right. Thai, yes.
กินกับบักเขือพี่น้อง เรามักกินบักเขือ ดอกแค ถ้าแม่นอ่า เอาผักอื่นๆผักสะเดาผักอิหยังมาให้เลากินเลากินหมดจ้ะพี่น้อง บ่ฮิพ่อใหญ่นี่ กินไปพ่อใหญ่ แซ่บหลายเด้ออร่อยมาก
Mm. Mm-hmm. <laughs>
<laughs>
Sublida. อร่อยมาก
นะ
Mm-hmm.
Yummy delicious <laughs>
Mm, yeah, yeah, yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
อืม
This is wonderful. Thank you.
แซ่บก็กินไปพ่อใหญ่อืม
Wonderful. Mm.
กินไป
Grilled pork.
Grilled pork.
Mm-hmm.
หมูปิ้งเอามาอุ่นอีกจ้ะพี่น้องเอามาอุ่นกับน้ำมันบักพร้าวเนาะ
Do you like my shirt?
<laughs> อัน เอฟ ซี แฟนคลับเห็นเสื้ออ่าโตเก่าๆของพ่อใหญ่โรเจอร์เลาใส่ก็อย่าสงสัยเด้อจ้ะเพิ่นมีใส่บ่จักโตดอกจ้ะเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเพราะว่านิสัยอ่ะของพ่อใหญ่โรเจอร์ก็ยายมองเป็นคนน่ะบ่มักซื้อเสื้อจ้ะมีจักโตก็ใส่ใส่เปลี่ยนกันไปแล้วก็
What? What? My shirt? What?
<laughs>
I'm poor. I'm poor.
เพิ่นว่าพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นว่าเพิ่นจนเพิ่นบ่มีอะเสื้อใส่หลายโตอื ม
You have to take me to the Tuesday market next week to go shop for shirts.
เด้อเออ เออ
There's your probably.
เพิ่นว่าอั่นพาไปตลาดนัดแหน่เด้อเพิ่นว่าสิไปซื้อเสื้อยืดใส่เพิ่นว่า <laughs> เสื้อยืดอ่าสามตัวร้อยสี่ตัวร้อยนะเพราะว่าไปทางอื่นทางโลตัสก็บ่มีไซส์เพิ่นจ้ะพี่น้องทางโลตัสถ้าสิไปเซ็นทรัลก็พู้นอยู่อุบลเนาะจ้ะพี่น้องคือยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์นี่สิสไตล์เดียวกันสิบ่บ่พิถีพิถันเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์จ้ะพี่น้องมีหยังก็ใส่จ้ะโอ้มีไก่ก็บ่กินไก่พี่น้องเอ้ยกินแต่ตำส้มบักหุ่งโอ้ยมันพ่อใหญ่ ใหญ่
Look, look, look,
บ่กินเลย
Find your friend. Look.
กินเพิ่นคุยกับหมาจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าหมู่หมู่มาท่าหมา
Silly.
<laughs> ใหญ่โรเจอร์เป็นคนมักหมามักแมวเห็นหมาเห็นแมวอยู่ไสเล่นนำแล้วก็เด็กน้อยมักเด็กน้อยเห็นเด็กน้อยอยู่ไสปรี่เข้าหาเลยจ้ะพี่น้องเอออันไป say hello กับเขาไปสวัสดีเขาเห็นผู้ใดอยู่ตลาดตะลี่อยู่อย่างสมมุติว่าเพิ่นไปห้างเนาะบ้านยายมองสิมีห้างเทสโก้โลตัสเนาะห้างน้อยๆเนาะเพิ่นก็ไปทักทายเขาแล้วจ้ะพี่น้องโอ้ยคักเอาช้อนตักบ่สะใจตำส้มบักหุ่งต้องใช้ทรพีใช้ทัพพีตักเอาเป็นหยังพ่อใหญ่โรเจอร์
No, no.
No chili อันไก่ขายบ่ออกดอกจ้ะพี่น้องขายออกตำส้มบักหุ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ยเออมักแรงอย่ามองตักข้าวให้เพิ่นน้อยๆคือเอาข้าวให้น้อยแท้เพิ่นว่า <laughs> อืมคักเนาะพ่อใหญ่กินแซ่บแรงมีความสุขในการกินหลาย โอ้ยตีนไก่น่ะของข่อยพ่อใหญ่ข่อยบ่อุ้ยข่อยบ่ได้ให้เจ้าเอาไปเล่นคักเนาะ
It's your hand, your hand, your feet,
จ้าจ้า
not mine.
โอเคตำส้มบักหุ่งขายดีพี่น้อง
Everything is so delicious, Mom. You should join me.
โอเค
It's also delicious.
ทุกอย่างแซ่ บเพิ่นว่า
Come and join me.
ตำส้มบักหุ่งแซ่บแฮงเพิ่นว่าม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 ากินข้าวนำกันเพิ่นว่าพี่น้อง
Wow, wow. It's delicious, Mom. Wow. I remember
You remember
two and a half years ago, over two and a half years ago, the very first time right here,
what? อ๋ อ อืมอือฮึ
you made me
อืม
papaya,
อืม
papaya salad.
จ้ะ
It was delicious. It was wonderful. I couldn't stop eating it. It was so spicy, but I couldn't stop eating it.
จ้ะ จ้ะ
A couple days later, you went to uh, over here on Soy two to get another
<laughs> เอออ่าฮะ
papaya salad, and it wasn't the same.
อ่าฮะ
It was no, it was not good
<laughs>
because it was Lao papaya salad.
จ้ะจ้ะ
This is Thai. I don't know. I don't like Lao.
จ้ะ จ้ะ เออ
I didn't know the difference then.
จ้ะโอเค
Oh my God, yours is the best.
โอเค
It's still the best.
โอเค
Thai, not
อือฮะ
papaya salad.
ข่อยเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วพ่อใหญ่
I
เจ้า
like the sweet taste of it, sweet and spicy, not not fishy and sour and spicy.
นะ อืม
No, no, no.
อ๋อกินคักเนาะพ่อใหญ่
Mm.